สถานการณ์ไม่สู้ดีแล้ว เขมรส่งกำลังทหารพรึบ ตรึงกำลังเข้มเป็นเท่าตัว แถมไม่พบชาวบ้านแล้ว คาดจ่อปะทะหนองจานอีก หลังเจอทหารไทยปักป้ายไล่เขมร และเตรียมวางรั้วลวดหนามบนแผ่นดินไทย ทำเขมรดิ้นตายเป็นแถว โดยก็มีรายงานด่วนๆเลยนะครับ จากสถานการณ์ชายแดนไทยเขมร บ้านหนองจานหนองหญ้าแก้ว ได้พบทหารเขมรเข้าตรึงกำลังแน่นชายแดนหนองจานหนองหญ้าแก้วเพิ่มจากปกติเท่าตัว ฝ่ายไทยส่งโดรนบินตรวจสอบไม่พบชาวบ้านรวมตัว โดยคาดเตรียมจ่อปะทะแน่ๆ โดยก็อ้างอิงจากการรายงานในเช้านี้ 30 กันยายน รายงานบรรยากาศบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยเขมรที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วว่ามีความเคลื่อนไหวของกำลังทหารเขมรที่ผิดสังเกต โดยพบว่าจำนวนกำลังพลที่ประจำจุดบริเวณเพิงพักหลังคาสีฟ้าเพิ่มขึ้นกว่าทุกวัน จากเดิมที่มักพบกำลังทหารเขมรประจำการอยู่ประมาณ 10-20 นายเท่านั้น แต่ในเช้าวันนี้กลับพบว่ามีทหารยืนตรึงกำลัง และสับเปลี่ยนเวรยามอยู่ราว 30-40 นาย สร้างความสนใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่และเจ้าหน้าที่ทหารไทยที่คอยเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ฝ่ายไทยก็ได้ใช้โดรนขึ้นบินสำรวจพื้นที่แนวชายแดนในจุดสำคัญ โดยเฉพาะบริเวณจุดแสลนสีดำทั้งสองจุด บริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วและบ้านหนองจาน ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นพื้นที่ที่มีการรวมตัวของประชาชนเขมรที่ออกมาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อยู่บ่อยครั้ง แต่ทว่าจากการตรวจสอบเช้าวันนี้ก็ไม่พบการรวมตัวหรือการเคลื่อนไหวผิดปกติของชาวเขมรในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งบรรยากาศโดยรวมของพื้นที่ชายแดนในช่วงเช้า ยังคงสงบเรียบร้อยไม่ปรากฏเหตุวุ่นวายใดๆ อย่างไรก็ตามการที่ทหารเขมรปรับเพิ่มกำลังประจำจุดมากขึ้นกว่าปกติ ก็ได้ทำให้ฝ่ายความมั่นคงไทย ต้องคงมาตรการเฝ้าระวังอย่างเข้มข้น ทั้งจากบนพื้นดินและการลาดตระเวนทางอากาศ เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด โดยแหล่งข่าวฝ่ายความมั่นคงย้ำว่าแม้สถานการณ์ยังไม่พบการเคลื่อนไหวของประชาชนหรือกลุ่มการเมืองฝั่งเขมร แต่การเพิ่มจำนวนกำลังทหารในพื้นที่ก็ถือเป็นสัญญาณที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในห้วงเวลาที่บรรยากาศความสัมพันธ์ชายแดนยังอยู่ในภาวะเปราะบางแบบนี้ และขณะเดียวกันนะครับ เช้านี้ 30 กันยายน 9 นาฬิกา ก็มีการรายงานว่าทหารเขมรมีการเผยแพร่ภาพ ขณะกองกำลังบูรพาดำเนินการสำรวจหลักหมุดเขตแดนที่ 46 บริเวณไร่อ้อยที่บ้านหนองจานหนองหญ้าแก้ว อันเป็นดินแดนอธิปไตยของประเทศไทย โดยเขมรอ้างว่าสามารถไล่ทหารไทยออกไปได้ซะด้วย โดยด้านพนมเปญโพสต์อ้างว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทหารเขมรได้ขัดขวางทหารและทีมเจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินของไทย หลักลุกล้ำเข้ามาในไร่อ้อยในหมู่บ้านจกเจย โดยรายงานระบุว่าทีมเจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินและทหารของไทย พยายามจะเข้าไปยังหลักเขตแดนที่ 46 แต่ถูกทหารเขมรที่ปราศจากอาวุธผลักดันกลับไปได้ โดยมีเจ้าหน้าที่เขมรนายหนึ่งกล่าวว่าฝ่ายเขมรได้เข้าสกัดกั้นความพยายามดังกล่าว และฝ่ายไทยก็ได้ล่าถอยกลับไป นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าทหารไทยอีกกลุ่มหนึ่ง พยายามที่จะเข้าไปยังหลักเขตแดนที่ 47 ด้วย แม้เหตุการณ์จะยังไม่ร้ายแรง แต่ชาวบ้านเจ้าของที่ดินและกองกำลังเขมรก็ยังคงเฝ้าระวังในระดับสูงสุด อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อเท็จจริงก็คือในเช้านี้ 30 กันยายน เจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังบูรพาจัดกำลังออกดูแลความปลอดภัย ขณะเจ้าพนักงานที่ดินเดินสำรวจหลักหมุดเขตแดนที่ 46 บริเวณไร่อ้อยที่บ้านหนองจานหนองหญ้าแก้ว ดินแดนอธิปไตยของประเทศไทย ซึ่งเป็นความคืบหน้าตามที่จังหวัดสระแก้ว และประกาศจะดำเนินการรังวัดออกโฉนดที่ดินให้กับราษฎรที่ถือหลักฐานหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ในพื้นที่บริเวณบ้านหนองจาน หมู่ 3 ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูงสระแก้ว หรือบริเวณพื้นที่พิพาทบ้านหนองจาน หลักเขตที่ 46 ถึง 47 โดยเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสระแก้ว สาขาอรัญญประเทศได้บูรณาการร่วมกับกองกำลังบูรพาและฝ่ายปกครองอำเภอโคกสูง ลงพื้นที่เพื่อทำการรังวัดออกโฉนดที่ดินให้กับนายทวิน ภูลสุขที่ได้ยื่นคำขอออกรังวัดจากหลักฐานหนังสือรับรองการทำประโยชน์ เลขที่ 20 โดยปรากฏข้อเท็จจริงสามารถรังวัดและชี้ตำแหน่งที่ดินได้ครบทั้ง 4 ทิศ ซึ่งสามารถปักหลักเขตได้จำนวน 2 หลักด้านทิศเหนือ แต่อีก 2 หลักเขตทางด้านทิศใต้ ไม่สามารถปักหลักเขตที่ดินได้ เนื่องจากเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ซึ่งอยู่ระหว่างหลักเขตที่ 4 46 ถึง 47 ผลการรังวัดสรุปเนื้อที่ได้จำนวน 21 ไร่ 67 ตารางวา และหลังจากนี้ เจ้าพนักงานที่ดินจะดำเนินการตามกระบวนการ การออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินต่อไป ทั้งนี้เจ้าของที่ดินผู้ขอทำการรังวัด รับทราบปัญหาพื้นที่อ้างสิทธิ์ระหว่างรัฐบาลไทยและเขมรแล้ว และไม่ติดใจข้อสงสัยแต่อย่างใด โดยผู้ขอจะติดต่อสำนักงานที่ดินจังหวัดสระแก้ว สาขาอรัญญประเทศเพื่อทำการรังวัดใหม่ หลังจากมีการตกลงปักปันแนวเขตชายแดนจากคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยเขมร JBC ต่อไป ซึ่งมาก่อนหน้านี้เองนะครับ ด้านเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ได้มีการเข้ามาตั้งป้าย 3 ภาษาอีกครั้ง เพื่อเป็นการไล่ชาวบ้านเขมรให้พ้นบ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว ล่าสุดนายอุมเลียตีน ผู้ว่าราชจังหวัดบันเตียเมียนเจีย ก็ได้ยื่นหนังสือประท้วงไปยังผู้ว่าสระแก้วทันที โดยหนังสือประท้วงนี้มีขึ้น เพื่อคัดค้านกรณีที่มีการปักป้ายประกาศ เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2568 ซึ่งมีเนื้อหาประกาศการบังคับใช้กฎหมายภายในประเทศไทย กับชาวเขมรที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านจกเจ และหมู่บ้านเปรยจันทร์หรือพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้ว ซึ่งเป็นดินแดนอธิปไตยของประเทศไทย ตามที่เขมรอ้างสิทธิ์เป็นของตน โดยต่อมาผู้ว่าสระแก้วก็แถลงโต้เขมรทันที ว่าถ้าไม่อพยพก็ไม่ต้องคุยกันอีก โดยนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าจังหวัดสระแก้วได้ออกแถลงการจังหวัดสระแก้ว โดยระบุว่าจังหวัดสระแก้ว ได้รับหนังสือประท้วงจากจังหวัดบันเตียนเมียนเจจำนวน 2 ฉบับดังนี้ ฉบับที่ 1 เมื่อวันที่ 27 กันยายน ได้ประท้วงกรณีกองกำลังทหารฝ่ายไทย ได้นำเครื่องจักรรถบรรทุกดินทำการถมดินปรับเกลี่ยดินทำทางและวางเสาไฟฟ้า รวมทั้งติดตั้งกล้องวงจรปิดในพื้นที่บ้านโจกเจยะ และบ้านเปรยจันทร์ตำบลโอบายเจือน อำเภอโอโจโร จังหวัดบันเตียนเมียนเจ ยะ ขณะที่แถลงการณ์ฉบับที่ 2 เมื่อวันที่ 28 กันยายน ประท้วงกรณีจังหวัดสระแก้วประกาศใช้กฎหมายภายในประเทศไทยกับประชาชนชาวเขมรที่อาศัยอยู่หมู่บ้านโจกเจยะและบ้านเปรยจันทร์ ตำบลโอบายเจือน อำเภอโอโจโร ทั้งนี้จังหวัดสระแก้วได้พิจารณาข้อประท้วงของเขมรและแจ้งให้ทราบดังนี้ 1. การประท้วงเกี่ยวกับการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคชั้นพื้นฐานและระบบรักษาความปลอดภัยที่อยู่ในพื้นที่ของไทย ถือเป็นการประท้วงที่บิดเบือนความเป็นจริงและเป็นที่น่าผิดหวัง ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียนเมียนเจพยายามนำเสนอถึงข้อตกลงต่างๆ ที่ตนเองไม่เคยเคารพปฏิบัติตาม และพยายามกล่าวอ้างอย่างน่าละอายถึงการอยู่อาศัยมานานหลายทศวรรษ ทั้งๆ ที่เป็นพื้นที่ไทยที่ไทยตัดสินใจด้านมนุษยธรรม เปิดพรมแดนปี 2526 ให้ชาวเขมรหลายแสนคนที่หนีภัยสงครามกลางเมือง เข้ามาหาที่พักพิงในไทย และในปัจจุบันก็ยังไม่เคยหยุดการดำเนินการยั่วยุ 2. บันเตียนเมียนเจต้องเร่งทำแผนอพยพชาวเขมรที่ลุกล้ำออกนอกพื้นที่ ส่งให้จังหวัดสระแก้วภายใน 10 ตุลาคม 3. ต้องหยุดการยั่วยุและการก่อสร้างนอกพื้นที่อ้างสิทธิ์ทุกรูปแบบ 4. หากไม่ปฏิบัติตามข้อ 2-3 ด้านจังหวัดสระแก้วจะไม่รับฟังการประท้วงหรือข้อเสนอใดๆ จากบันเตียนเมียนเจอีกต่อไป และจะใช้ไม้แข็งต่อผู้รุกรานเท่านั้น ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama